สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม Demon Slayer กันอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาทำการรีวิวสกิลตัวละครในเกม Demon Slayer กัน หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้พาทุกคนไปทำการรีวิวทันจิโร่ร่างปีศาจมาในรอบนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมารีวิวเพื่อนเพจกันบ้าง นั่นก็คือเซนอิทสึร่างทองนะครับเป็นร่างทองจริงๆนะเพราะว่าร่างนี้เนี่ยตัวเขาเป็นสีทองนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์สายฟ้ารอบๆตัวอย่างกับซูเปอร์ไซย่าขั้น 2 เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นเซนอิทสึร่างปกตินะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเซนอิทสึร่างทองร่างนี้นะครับ มันเพิ่งเป็นตัวละครใหม่ที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาในเกมนี้ด้วย และก็เข้ามาเป็นตัวละครระดับ UR ด้วยนะส่วนวิธีในการได้รับตัวละครตัวนี้นะครับ ก็ให้เราไปที่อัญเชิญจำกัดเวลาได้เลย ตอนนี้ตู้ตัวละครจะสามารถทำการให้เราสุ่มหาได้อยู่ที่ประมาณ 3 วันด้วยกันนะครับ ใครที่มาเล่นช้ากว่านั้นเนี่ยอาจจะต้องรอตัวละครตัวนี้ rerun สำหรับตัวละครเซนอิทสึร่างนี้นอกจากจะมาเป็นระดับ UR ระดับสูงสุดของตัวเกมแล้วนะครับ ก็ยังคงมาเป็นสายโจมตีอีกด้วย ซึ่งจากที่ผมได้ไปลองเอาไปเล่นตามด่านหลังจากปั้นมาเลเวล 80 เนี่ยสกิล1สกิลเดียวนะครับมอนก็ตายหมดแล้วนะ เรียกว่ายังไม่ได้เห็นสกิล ulti ของตัวละครตัวนี้เลยอ่ะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดสกิลของเซนอิทสึร่างทองกันเลยดีกว่าสำหรับสกิลแรกนะครับ ตัวละครเซนอิทสึร่างนี้เนี่ยก็จะทำการโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ สร้าง damage เทียบเท่ากับ 220%ของพลังโจมตี และหลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการแปะ debuff นะครับผมไฟฟ้าช็อตใส่ศัตรูด้วย ซึ่งไอ้ debuff ตรงนี้มันจะทำการลดพลังโจมตีของศัตรูลง 15%เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าสกิลนี้เนี่ยไปทำการโจมตีศัตรูนะครับที่มีค่า HP ต่ำกว่า 30%มันก็จะมีโอกาส 80%ที่จะทำให้ศัตรูตัวนั้นที่โดนโจมตีนะครับติดทำให้ล้มลงนะครับ ซึ่งไอการทำให้ล้มลงตรงนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เป็นระยะเวลา 1 turn เท่านั้นยังไม่พอนะครับสกิลนี้เนี่ยถ้าไปทำการโจมตีใส่ศัตรูแล้วมันจะทำให้ศัตรูตัวนั้นไม่สามารถสร้างโล่ได้เป็นระยะเวลา 2 turn นั่นเองนะ ตัวไหนมีสกิลในการสร้างโล่โล่ก็จะไม่เกิดขึ้นมานะครับและ debuff ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถโดนลบออกได้ด้วย และหลังจากการโจมตีสกิลที่ 1 เสร็จแล้วเนี่ยตัวละครเซนอิทสึก็จะได้รับ buff ที่มีชื่อว่าพลังแห่งความเร็วมานะครับซึ่ง buff ตรงนี้มันจะทำการเพิ่มความไวกับตัวละครเซนอิทสึ 40%และก่อนการโจมตีแต่ละครั้งนะครับพลังโจมตีของตัวละครเซนอิทสึเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 100 เท่าของความเร็วที่ตัวละครเซนอิทสึมีอยู่ไอ้ buff แห่งความไวตรงนี้นะครับมันจะสามารถทำการ stack กันได้สูงสุดที่ 3 ขั้นส่วนถ้าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้แล้วก็สนใจอยากดาวน์โหลดเล่นเกม Demon Slayer เกมนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีในการดาวน์โหลดเกมนี้กันนะครับผมขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกคนกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดเราจะเด้งมาที่หน้าดาวน์โหลดหน้านี้ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการกดดาวน์โหลด for Android ไปได้เลยพอกดดาวน์โหลด for Android ไปแล้วนะครับ เราก็จะได้รับมาเป็นไฟล์ APK เราทำการกดติดตั้งไฟล์ APK เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รับมาเป็นตัวแอป X7 Game อันนี้ใกล้เราเนี่ยทำการเปิดแอป X7 Game ขึ้นมา พอเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ให้เราไปที่ช่องค้นหาพิมพ์ชื่อเกมกดค้นหานะครับเราก็จะเจอกับตัวเกมที่ด้านบนสุดให้เราทำการกดเข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยสำหรับคนที่เข้าเกมมาครั้งแรกตัวเกมจะเด้งมาที่หน้าล็อกอินนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีดีๆในการล็อกอินโดยการใช้เพียงแค่ Gmail อันเดียวนะพอเราเด้งมาที่หน้านี้ให้เรากดไปที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลเราก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับด้านบนให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราต้องการจะแชร์ล็อกอินได้เลยหลังจากกรอกไปแล้วก็ให้มาที่ช่องรหัสนะครับกดคำว่ารับรหัสก็จะมีโค้ดส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอกให้เรานำโค้ดตรงนั้นมาใส่ที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยส่วนครั้งต่อไปที่เราต้องการที่จะล็อกอินเกมนี้นะครับผมก็ให้เราใช้เมลเดิมแล้วก็ใช้วิธีล็อกอินแบบเดิมได้เลยส่วนคนที่เข้าเกมมาแล้วและตัวเกมยังไม่ได้เป็นเวอร์ชัน patch ภาษาไทยแบบเดียวกันกับผมเนี่ยก็ให้เราทำการเปิดแอป x7 Game ขึ้นมานะครับไปที่คำว่าการแปล แล้วก็ให้ดูที่ด้านบนคำว่า patch นะครับผมให้เราทำการเลื่อนหาคำว่าไทยนะแล้วกดเข้าไปกดยืนยันตัวเกมจะทำการ restart เกมแล้วก็เข้าเกมมาพร้อมกับเวอร์ชัน patch ภาษาไทยให้เราต่อไปมาดูกันที่สกิลที่ 2 กันบ้างก็จะมาเป็นสกิล passive นะครับอัพเต็มที่เลเวล3เนี่ยก็จะได้ ATK เพิ่มขึ้น 40% HP เพิ่มขึ้น 30% แล้วก็ speed เพิ่มขึ้น 60 หน่วย ก็สำหรับสกิลที่ 2 ของตัวละครเซนนิสึเนี่ยก็จะมีการมอบ buff โลกที่โปร่งใสให้นะครับก็จะทำให้การโจมตีของตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่สนใจค่าป้องกันของเป้าหมาย แล้วก็จะสามารถสร้าง damage จริงได้ด้วย นอกจากความสามารถของโลกโปร่งใสแล้วนะครับตัวละครเซนนิสึเวลาที่เลือดเขาลดลงทุกๆ 20%เนี่ยเขาก็จะได้รับความสามารถใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ถ้าเกิดว่าเลือดเขาเหลือ 80%เนี่ยเขาจะสามารถทำการโจมตีสร้าง damage จริงเทียบเท่ากับ 10%ของพลังชีวิตศัตรูที่หายไปสูงสุดได้ไม่เกิน 400%ส่วนถ้าเหลือ 60%นะครับตัวละครเซนนิสึเนี่ยก็จะกัน CC ประมาณนั้น แต่ถ้าเลือดลงมาเหลือ 40%เนี่ยตัวละครเซนนิสึก็จะไม่โดน damage จริงนะครับและก็จะได้รับ buff ในการลด damage ลดลงอีก 20%ด้วย และสุดท้ายถ้าเลือดของตัวละครเซนนิสึนะครับผมเหลือ 20%ตัวละครตัวนี้จะมีการกันตายนะครับและเวลาที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยทำการโจมตีมันก็จะมีการสร้าง damage เพิ่มเติม 50%สูงสุด 4 ครั้ง ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นสกิลที่ 2 ที่โกงที่สุดตั้งแต่ผมเคยรีวิวมาแล้วเหรอมั้ง ต่อไปมาดูกันที่สกิล ulti กันบ้าง ก็จะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีมสร้าง damage 500%ของพลังโจมตี แต่ว่าศัตรูฝั่งตรงข้ามที่เลือดน้อยที่สุดที่โดน ulti ของตัวละครเซนนิสึเนี่ยจะได้รับ damage เท่ากับ 1,000%ของพลังโจมตี เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าสกิล ulti อันนี้เนี่ยไปทำการโจมตีใส่ศัตรูที่มี HP เหลือ 5%หรือว่าน้อยกว่าเนี่ยมันจะทำการสังหารศัตรูตัวนั้นทันทีนะครับโดยไม่สนใจ buff กันตายหรือว่าอะไรต่างๆที่สามารถกันตายได้ โดนสกิลนี้แล้วเลือดเหลือ 5%ยังไงก็ตายในทันทีแน่นอนนะ เรียกว่าเป็น ulti ที่เถื่อนมากๆเลยนะครับ และก็มากันที่สกิลที่ 4 หรือว่าสกิลสุดท้ายของตัวละครเซนนิสึร่างนี้นะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องอธิบายยาวก็จะเป็นประมาณว่าตัวละครเซนนิสึร่างนี้เขาจะมีรูปแบบการโจมตีอยู่ 2 โหมดนะครับ โหมดแรกเนี่ยเวลาที่เขาทำการโจมตีไปแล้ว มันจะมีโอกาสในการทำให้ศัตรูสามารถล้มลงได้ และพอเขาทำให้ศัตรูล้มลงได้เนี่ยเขาก็จะเข้าสู่อีกโหมดหนึ่งนะครับที่เวลาเขาทำการโจมตี มันจะมีการเก็บ stack buff นะ ซึ่งพอเก็บครบแล้วมันจะทำให้การโจมตีของตัวละครเซนอิทสึเนี่ยสามารถโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะครับ เป็นแบบสั้นๆ แล้วก็เข้าใจง่ายๆ ทีนี้ต่อไปแล้วก็มาดู gameplay สกิลของตัวละครเซนอิทสึร่างทองอันนี้กันดีกว่านะครับผมว่าเอฟเฟกต์มันอลังการขนาดไหนนะ ต้องขอพาทุกคนมาที่โหมดทดลองเล่นฮีโร่นะครับพอไปลองเล่นตามด่านแล้วเซนอิทสึมันปล่อยสกิลเดียวมอนก็ตายหมดเลยนะ ไม่ได้อยู่ถึงดู ulti สักทีเราต้องมาดู ulti กันในโหมดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แค่สกิลแรกก็อลังการแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ เป็นการฟัน 2 ทีนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าติดศัตรูนะครับ ก็จะโดนช็อตเรื่อยๆทุกครั้งที่มีการขยับโจมตีนะ เดี๋ยวเรามารอดู ulti กันนะครับ ตรงนี้บอทยังไงก็ไม่มีทางตายอยู่แล้วนะครับ เหมือนว่าบอทมันจะเป็นอมตะเลือดไม่ลด ulti ก็มาแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าโคตรจะเท่นะ เป็นร่างทองแบบมองแล้วแสบตาสุดๆ ส่วนเอฟเฟกต์เนี่ย ก็แทบจะดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เพราะเอฟเฟกต์สายฟ้ามันเต็มจอเลยนะ ก็เป็นตัวละครตัวใหม่ของเกมที่ทำมาได้อลังการมากๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นสกิลของน่าจะดากิไหม ที่เขาเป็นอสูรข้างขึ้นลำดับสุดท้ายที่ 6 นะครับ แต่ต้องมีพี่ชายเขาด้วยนะ ถึงจะเป็นอสูรข้างขึ้น ถ้ามาแค่น้องสาวน่าจะเป็นแค่อสูรข้างแรมนะ ก็เดี๋ยวดูอีกสักสกิลของตัวละครเซนอิทสึแล้วกันนะครับ ฟันไปครับผมแล้วก็ช็อตต่อนะ เนี่ยแค่ท่านี้ท่าเดียวมันก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามตามด่านต่างๆเนี่ยหายหมดแล้วนะครับ ยังไม่รวมกับ damage ต่อเนื่องที่ฝั่งตรงข้ามมันจะได้รับเรื่อยๆด้วย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกัน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ